ตัวใหญ่เหงเบ็ดจนหักทุกคนไม่คันสบายดีสบายดีเอฟซีทุกคนเด้อินดีตอนหับเขาสซ้ซ่องเขาเองล่ะน้อยสาวลาวนี่ทุกคนมือนี้เขาพาทุกคนมานางสิบเบ็ดซิวๆทุกคนมานางแบบเขาเสียดต่ำหมูแล้วกะปิ้งป่ากินแต่นำเค็มนองซิวๆคนเดียวมือนี้มาคนเดียวทุกคน แต่ว่าบัฮหูว่าเฮาเซียนได้ป่าบอตอนนี้เขาเอาเบ็ดลงสิทธิ์แล้วคันสมมุดบวัวได้ป่าเขาก็กินแต่ตัมาหุงกับเขาแต่ทุกคนไปเบิ่งเขาเอาเบ็ดลงแล้วทุกคนไปเบิ่งเบ็ดเขานี่ทุกคนนี่ทุกคนเขาเกี่ยมโคกเกี๊ยมหยั่งมาเรียบร้อยละมาบัฮห้วาสิได้ป่าบอคันบวัวได้ป่าเขาก็จะได้กินได้เขา่าแน่แต่ตามังหงนี่ทุกคนเบ็ดเขา ยางโมมีวีแววอ่ะป่าสิถึกเบ็ดเลยแต่ว่าก็เห็นป่าตอด,ยดอยู่เบรรยากาศโคตรดีทุกคนนางแคมหนองซิ้วคนเดียวมาเนี่มาเฝ้าหนองป่าแล้วกันสิบเด็ดไปน,น้ำเลยมาเฮามาลุ้นกันว่าเขาสิดได้จกโตไหมนี่ ¿Qué ¿todos empató, กรอมาตัวใหญ่แหงเบียดจนหกักทุกคนไม่คันเบียดจนหกักนี่ตัวบังใหญ่เลยปลาไปเตรียมปิ้งกันตัวใหญ่แหงทุกคนนะเกับซ้ำหน้า พอนี่ป่าเขาเขาครัวเรียบร้อยแล้วเขามาหยบับเกือบอิ่งเลยได้สองตัวทุกคนพอแล้วอุสติต่อเมื่อยตัวนี้ตัวบางง่ายเลยทุกคน,นง,าง,านง่ายแง่เป็นเกี่ยมฮอโลไิต มศาสต,ต้องหาหามีห,าหาัวถไฟหยาดปากเลยทุกคนเอาเลีย์นี่ออกกันเขียนไฟออก วชได้ป่าตัวหนึ่งทุกคนตัวนวิบเดแมนหันได้แล้วละมันหันลากเบ็ดเป็นเบ็ดลงหนองจะดนซอกไม่มาเขี่ยวเอาขึนมาป่ารุดทุกคนตัวที่สองเราเป็นตัวน้อยนี่ตัวที่สามเป็นตัวนี้ไม่คันเบ็ดผักนี่ก็สิได้หนแบบเผาเผานะทุกคน ก็ต้องเน้นอันเน้นความไฟนนอนแบบกินเผาจปะเลยค่อยแซ่บน,นี่ทุกคนปลาเขาใกล้สิดสุกแล้วเดี๋ยวเราไปไปเริ่มตำมะฮุมกันเลยปะ ก็ดีตามมาหุงแล้วเขากะเอาปลาไปกินเลยมาทุกคนปลาเฮาแมนใกล้ที่สุกแล้วเราวางล้อถาปลาสุกเขามาตามมาหุงกันเลยนี่เครื่องมาฮุงเขาเตรียมมาจาบร้อยแหละมาฮุงเฮอมาหุงปลามาแล้วใา้ก็ปิกันเลย กบได้เอาบ่วงมาทุกคนเข้าเล็กเขียบเ,เ,เลยอันนี้แมนน้ำตาลน้ำตาลคุ่นมีเป็นงัวป่าเข้ากับใกล้ที่สุดแล้วอยู่ข้างหลังเอากบได้เอากระปิกมา เขาก็บเบิดทุกคนที่แต่บักนาวาก็บ่ก่อเอาใส่แต่ซ่ํานี้ก็พอ ป่าห้อโมเมนต์ใหม่แล้วบอก็สื้อได้กินกเขาสวยนี่ก็โดนเตจอไปด้วทุกคนตอเริ่มห้างมามาสิบเด็ด ต่ำแบบธรรมชา,าเลยทุกคนบักเรียนกะปีเข้าลืมเอามาแต่ว,ว,ว่าบักเรียนทานบนญจะประเด็นพวกใส่กะปีก็ได้ประเด็นของเข้มข้นละใส่ไปนหนก็ย้ำเข้ม เขาลือบอาบวงมาแท่งน,นี้เลย ว้าวมันใหม่แล้วบอบว,ว้าวพอดีไปตักแซบตัวนี้คือิมันใหม่แหละอีกแบบมาทุกคนมากินข้าวรงกัน แมงวันหลาแหน่ไหลวะเขาเคี้ยวไรไปนะตามาคุณขออนุญาตใส่มือด้วยทุกคน ปลาน่านะซีนโคตรหวานเลยทุกคนอจบเข่าวสวยกินเข่าวสวยแต่ว่าคำแล้ว เขเป็นสุดเลยสิ้นปา,ากโคเซ็ป ซิวเข้าคนเดียว แย่ทุกคน อังวันเริ่มโจมตีเขาแล้วทุกคนแมงวันเริ่มกลับขึ้นมาอีกแล้วเขาจะได้ปิดคลิปลงแล้วทุกคนกินน่อไปได้เพราะวันแมงวัน เขาจะได้ปิดคลิปลงแล้วขวนมันเริ่มคำแล้วเขาจะได้กลับเหมือนเงวันเนี่ยทุกคนมันหลายแหงขวนเขาเห็นเพราะว่าเราจะต่ตอเริ่มกิจะย่าแนะนังพักถ่ายคลิปตอนอต์แมนเมงวันหลายกันเลยแบะปิดไปก่อนนั่งไรเมงวนันถึงเห็นมงวันเริ่มเบิรแล้วก็รเ,เริ่มมาถ่ายมาทุกคนอุปสปรรคโคตรหลายเลยการถ่ายคลิปวันนี้ ป่ากับโซซีได้แต้กับถือว่าโอเคอยู่โอเคทุกคนเราจะได้จบลิปลงแล้วได้ทุกคนอย่ืลืม่าทุกคนกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เขาเด้อเด้อแล้วพบกันในลิปหน้าทุกคนบ๊ายบาย